รายงานผลการดำเนินงานสกรระดับอำเภอลำทับประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอลำทับนำคณะครูและนักศึกษาเข้าร่วมพิธีทบทวนคำปฏิญาณและสวนสนามลูกเสือเนื่องในวันคล้ายวันสถาปนาคณะลูกเสือแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ สนามกีฬามหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตกระบี่วันที่ สอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บุคลากรสกรระดับอำเภอลำทับเคารพธงชาติสวดมนต์ไหว้พระร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีประจำเดือนกรกฎาคม วันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอลำทับดำเนินการประชุมคณะกรรมการส่งเสริมและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ของสถานศึกษาณศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอลำทับ บุคลากรสกรระดับอำเภอลำทับเข้าร่วมการประชุมเชิงปฏิบัติการสรุปผลการนิเทศประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ โรงแรมเซ็นทาราอันดารีสอร์ทแอนด์สปากระบี่ วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บุคลากรสกรระดับอำเภอลำทับเข้าร่วมพิธีเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวณศาลาประชาคมที่ว่าการอำเภอลำทับ งานการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน วันที่ สิบหกถึงสิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สกรระดับอำเภอลำทับดำเนินการสอบวัดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนกลางภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผ่านระบบทดสอบแบบออนไลน์หลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ให้กับนักศึกษาระดับประถมมัธยมต้นและมัธยมปลายของสกรระดับตำบลทั้งสี่ตำบลงานการศึกษาต่อเนื่อง วันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สกรระดับอำเภอลำทับจัดโครงการจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงหลักสูตรการปลูกผักปลอดสารพิษณ สกรระดับอำเภอลำทับ งานการศึกษาตามอัธยาศัยวันที่ หนึ่งถึงสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บรรณารักษ์ห้องสมุดประชาชนอำเภอลำทับเข้าร่วมการอบรมปฏิบัติการพัฒนาศักยภาพบรรณารักษ์เพื่อพัฒนานวัตกรรมการเรียนรู้ตามพรบส่งเสริมการเรียนรู้พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระยะที่ สอง รุ่นที่ หนึ่ง รูปแบบออนไลน์ผ่าน Facebook Live ของสถาบันส่งเสริมและพัฒนานวัตกรรมการเรียนรู้กรมส่งเสริมการเรียนรู้ณห้องสมุดประชาชนอำเภอลำทับ วันที่ เก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ห้องสมุดประชาชนอำเภอลำทับรวมกับสกรระดับตำบลลำทับจัดบูธส่งเสริมการอ่านกิจกรรมอ่านแล้วประดิษฐ์การทำกิฟต์ ดี ไอ วาย ในโครงการฝึกอบรมเพื่อการประกอบอาชีพกิจกรรมหยดสะบัดสีวาดลวดลายบนผิวน้ำณอบต.ลำทับ วันที่ สิบ กรกฎาคม สอง พันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ห้องสมุดประชาชนอำเภอลำทับรวมกับสกรระดับตำบลทุ่งไทรทองจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านกิจกรรมอ่านได้อาชีพการทำพิมพ์เสนน้ำให้กับประชาชนในชุมชนณบ้านหนังสือชุมชนบ้านสะพานพลตำบลทุ่งไทรทองอำเภอลำทับ วันที่ สามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านให้กับนักศึกษาสกรระดับตำบลลำทับระดับม.ต้น งานภาคีเครือข่าย วันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บุคลากรสกรระดับอำเภอลำทับนักศึกษาและองค์กรนักศึกษาสกรระดับอำเภอลำทับร่วมพิธีเปิด Kick Off โครงการโคกหนองนาอารยเกษตรเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบณศูนย์เรียนรู้โคกหนองนานายวิชัยจำนงรัตน์หมู่ที่สามตำบลทุ่งไทรทองอำเภอลำทับจังหวัดกระบี่ วันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผอ.สกรระดับอำเภอลำทับพร้อมด้วยบุคลากรและนักศึกษาสกรระดับอำเภอลำทับเข้าร่วมพิธีเปิดการแข่งขันกีฬากรีฑานักเรียนเยาวชนประชาชนอำเภอลำทับประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ สนามกีฬาโรงเรียนลำทับประชานุเคราะห์อำเภอลำทับจังหวัดกระบี่ สกรอำเภอลำทับขอขอบคุณ